สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวสวนทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งทีมงานเพิ่นกำลังเก็บผักไห่ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ 4 โมงครึ่งแล้วเด้อค่ะ พายุโนรูว่าซั่น พายุกำลังสิเข้า ลมพัดใบไม้อยู่ บรรยากาศดีดี เฮามาเบิ่งหม่องที่เพิ่นเก็บออก ผักไห่ ผักไห่หวาน ผักไห่บ้านเด้อจ้า นี่เก็บออกแล้วบ่เห็นยอดจักยอดเลย แล้วเพิ่นก็วางกองกันไว้ ผักไห่เฮาเก็บยอดได้พร้อมกันเลยเด้อค่ะ เดือนหนึ่งเก็บอยู่สามเทื่อ บ่แม่น เก็บแบบว่าหมุนเวียน หมุนเวียนกันได้เก็บทุกมื้ออิหยังซี้แหมค่ะ อันนี้คือเก็บออกแล้วจะบ่เห็นยอดเลย ปานว่าสิบ่เกิดอีกพู้นเด้ บัดนี้เฮาจะพาไปเบิ่ง เพิ่นเก็บไวๆ ผักไห่เฮาจะเกิดพร้อมกัน ยอดเรียงกันดีดี หม่องเก็บแล้วก็เก็บหมด เบิ่งหม่องที่บ่ทันได้เก็บเด้อจ้ะ มันจะดกแล้วก็งามมากเลย ผักไห่หวานนี่จะใช้กินยอด เขาจะบ่มีหมากเด้อค่ะ ซุมที่เป็นมีหมากน่ะจะเป็นผักไห่ป่า หรือว่ามะไห่ มะไห่หรือผักไห่ป่าน่ะจะมีหมาก ของเฮาก็มีในขายนะจ๊ะ แต่ผักไห่หวานนี่จะเป็นผักแบบกะเทย จะขยายพันธุ์ด้วยหัว จะบ่มีหมาก แต่ว่าตลาดทางอีสานเฮาเพิ่นกินดีดีเด้อจ้ะ สวนเฮาเฮ็ดของบ่ทันขาย แต่ว่าก็ขยายไปเรื่อยๆ เพื่อ เนี่ย หม่องนี้กำลังขยายใหม่ บ่ทันได้สักค้างอยู่ พอเก็บแล้ว ต้นพันธุ์รุ่นก่อนที่แบ่งขายให้ลูกค้า ทางสวนเฮาก็ปลูกได้ปานนี้แล้วนะจ๊ะ ลูกค้าปลูกได้ใหญ่ปานใดล่ะบุ ถ้าต้องการผักไปปลูกอยู่บ้าน เฮาก็มีต้นพันธุ์ส่งให้เด้อค่ะ ติดต่อมาในเพจโกโก้ฟาร์ม หรือโทรและไลน์ 0811837047 เป็นผักที่เลี้ยงง่ายมากเลย ให้แต่น้ำกับปุ๋ย บ่มีแมลงรบกวนเด้อจ้า เป็นตาเฮ็ดอยู่